เอาละครับสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับเบ็คนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับผมแล้วก็ Ford Ranger XLT นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับเกียร์หก สปีดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าคันนี้ติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ แต่งเต็ม Hamer รอบคันนะครับคันนี้ มาเริ่มกันที่ roll bar หลังเลยนะครับเป็น roll bar หลังของ Hamer นะครับเป็น เหล็กแท้นะครับเป็นของแท้นะครับอันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะฮะของ Hamer เป็นตัวขายาวนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีไฟถอยเป็นไฟสีขาวให้สองดวงนะครับ roll bar ตัวนี้ ด้านฝาท้ายก็แปะฝาท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นฟอร์ดขนาดใหญ่นะครับมีสีแดงตัดกับสีดำด้านนะครับ เพิ่มมิตินะครับ แล้วความพิเศษของตัวนี้นะครับก็เราติดโช้คไปให้ด้วยนะครับ นี่ โช้คผ่อนแรงนะฮะ คือไม่ต้องจับเลยปล่อยให้มัน slow นะครับเดี๋ยวมันจะลงมาเองนะครับแบบนี้
ระหว่างนี้ทำอะไรครับ
ระหว่างนี้เราก็ทำอะไรก็ได้ยืน ดูดบุหรี่กินเหล้าอะไรก็ว่านไปนะครับ นี่มีโช้คผ่อนแรงมาให้ กันชนหลังก็เป็นของ Hamer นะครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงสองห่วงนะครับ ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนนะครับไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเบรกและไฟถอยนะครับอันนี้ แข็งแรงนะครับเป็นเหล็กเข้ารูปนะครับอันนี้ มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับลายสาดโคลนนะครับเป็นสีเทา สาดลงมาอย่างนี้แล้วก็มีฟอนต์นะครับคำว่า Raptor เป็นสีแดงนะครับ สติกเกอร์มีให้เลือกนะครับ ก็หลายแบบอยู่ครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะฮะ ล้อแม็กนะครับมาดูที่ล้อแม็กกันมั่งล้อแม็กก็จะเป็นล้อ ขนาดสิบแปดนะครับเป็นลายมาเวลนะครับอันนี้เป็นสีดำขีดแดงนะฮะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะครับ เอ ที สอง นะฮะ ซีรีส์ยางสองหกห้านะครับหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับ เดี๋ยวพาให้ไบค์พาดูลายยางนะครับ นี่ครับลายยางก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับสามารถวิ่งได้ดีทุกสภาพถนนนะฮะ ด้านบนนะครับก็กันสาดนะครับสี่ชิ้นสองข้างนะครับแปะเข้าไปให้นะครับฟิล์มเซรามิกนะครับแล้วก็ ราวหลังคานะครับ สีดำด้านนะครับติดเข้าไปนะฮะ ครอบครอบต่างๆนะครับตั้งแต่แก้มข้อมือเปิด ข้อมือจับประตูนะครับแล้วก็ข้อฝาถังน้ำมันก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับอันนี้ พิเศษนะครับ ด้านประตูด้านข้างของประตูก็จะติดกาบข้างนะครับเป็นสีดำด้านนะครับของ ไวท์ไลน์นะครับชื่อแปลกๆนะไวท์ไลน์ จะเป็นประมาณนี้นะครับ บันไดข้างนะครับก็เป็นบันไดข้างของแท้ของ Hamer นะครับติดตั้ง Hamer รอบคันนะครับคันนี้ แข็งแรงนะครับรับน้ำหนักได้เป็นร้อยๆกิโลนะครับ มาต่อกันที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ ฝากระโปรงก็จะติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะฮะ ทำสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะครับ ตัวไลโน่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะติด สติกเกอร์กราฟิกคำว่า Raptor นะครับด้านข้างเข้าไปเป็นสีเทานะครับเพิ่มเข้าไปให้นะฮะ ลงมาในลงมาดูในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าก็อัปเกรดนะครับโคมเดิมเอาไปอัปเกรดเป็นชุดไฟมัดแต่งนะฮะ อัปเกรดขึ้นมาก็จะมีครีบฉลามสามครีบนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็วงแหวนแบบวงกลมนะครับ ลูกแก้วข้างในก็จะเป็น Devil Eye หรือว่า Red Eye นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ กระจังหน้าเป็นของ Raptor นะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบยาวสามดวงนะครับด้านบนเป็นสีขาว แล้วก็ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นี่ก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีดำด้านนะครับ มา กันชนหน้านะครับก็เป็นของ Hamer นะครับมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับสีแดงสองห่วงนะครับ ของแท้นะครับเป็น เหล็กสีดำด้านนะครับแข็งแกร่งนะครับชนทีนี่กระเด็นนะ แล้วก็จะมีไฟ ไฟตัดหมอกมาให้นะครับเป็นไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์มันอยู่ด้านหลังผมลืมนะฮะ ปกติจะรีวิวจากด้านหน้ามาก่อน <laughs> อันนี้เรารีวิวข้างหลังข้างหน้าลืม ไม่มีครับ ไม่มีนะฮะพูดพูดไปงั้นแหละครับไม่มีครับ กรอบป้ายทะเบียนนี่ก็จะขยับได้นะฮะขึ้นลง นี่เอาไว้เวลาขับเร็วๆครับเรากดลงนี้กล้องจะไม่เห็นนะฮะ เอาละครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับติดต่อผมได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หกนะครับ เก้า เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สองนะครับ เป็นทั้งเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับ คลิปต่อไปนะครับผมจะเอา Ford รุ่นไหนมา รีวิวให้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ